Together Podcast.
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง วันนี้เราจะมาพูดถึงประวัติของคุณแม่กิมไล้บุญประเสริฐ ต้นตำรับเจ้าของกิจการขนมหม้อแกงแม่กิมไล้ หิ้วกระเดียดหาบเข็น ชีวิตลำเค็ญกว่าจะมาเป็นของดีเมืองเพชร สลับกับการส่งเสียงบอกเด็กๆในร้านให้ดูความร้อนของเตา ดูปริมาณกะทิที่ใส่ ตลอดจนสั่งการให้ทำโน่นทำนี่ อันเป็นขั้นตอนรายละเอียดของการทำขนมหวาน แม่กิมไล้บุญประเสริฐในวัย หกสิบแปด ปี ยังคงกระชุ่มกระชวยและสนุกสนานที่จะตอบข้อสงสัย สังเกตได้จากเสียงหัวเราะที่แทรกเป็นระยะระยะ แม้ว่าบางคำถามแกเคยตอบมาแล้วเป็นร้อยเป็นพันครั้ง ด้วยชื่อเสียงของแม่กิมไล้โด่งดังมากกว่า สิบ ปี ในฐานะของต้นตำรับขนมหม้อแกงแม่กิมไล้ หนึ่งในของดีที่เป็นความภาคภูมิใจของชาวเพชรบุรีจึงไม่แปลกที่บรรดาสื่อทั้งหลาย ไม่ว่าโทรทัศน์ วิทยุ ตลอดจนสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ จะเคยนำเสนอเรื่องราวของแม่กิมไล้ไปแล้วไม่น้อย หรือบางทีอาจจะหมดแล้วทุกแง่มุมก็เป็นได้ เรื่องต่อจากนี้อาจไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับบางคน แต่เรื่องราวความยากลำบากและการต่อสู้ฝ่าฟันกว่าจะประสบความสำเร็จ ตลอดจนการรักษาชื่อเสียงไว้อย่างยาวนานของแม่กิมไล้อาจก่อให้เกิดแรงบันดาลใจใหม่ๆ สำหรับคนรุ่นใหม่ที่ยังไม่เคยรับรู้ และนี่คืออีกครั้งกับเรื่องราวของผู้หญิงคนนี้ ผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นเพชรแท้ เธอคือตำนานที่ยังมีลมหายใจของเพชรบุรี ลูกสาวเฒ่าแก่โป๊ะเรือผู้หลงใหลในการทำขนม แม่กิมไล้เป็นลูกสาวคนที่หกในจำนวนพี่น้องทั้งสิ้นเจ็ดคน เกิดที่ตำบลบางตะบูน อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรีพ่อเป็นเฒ่าแก่โป๊ะเรือ แม่ทำขนมขาย ฐานะของครอบครัวจัดอยู่ในขั้นมีอันจะกิน เพราะพ่อประกอบอาชีพเกี่ยวกับการประมง ลูกชายจึงต้องช่วยพ่อทำการประมง ส่วนลูกสาวต้องช่วยแม่ทำขนม ตั้งแต่จำความได้ เด็กหญิงกิมไล้จึงพบว่าตัวเองคลุกอยู่แต่กับการทำขนม แม่ทำขนมหวานสารพัดชนิด ไม่ว่าจะเป็นทองหยิบ ฝอยทอง เม็ดขนุน หม้อแกง บ้าบิ่น สังขยาโดยวันไหนที่มีงานวัดก็จะเอาไปขายที่วัด ถ้าวันไหนไม่มีก็จะใช้วิธีพายเรือเร่ขาย กิมไล้จึงเป็นกำลังสำคัญช่วยแม่ทำขนมและออกไปเร่ขายตั้งแต่อายุสิบขวบ ทำให้ได้เรียนหนังสือเพียงชั้นป สี่ ทั้งที่ฐานะครอบครัวเปิดโอกาสให้เรียนสูงกว่านั้นได้ ถึงความรู้จะไม่สูง แต่กิมไล้มีความชำนิชำนาญในการทำขนมไทยอย่างหาจับตัวยากประกอบกับการเป็นคนหัวคิดสร้างสรรค์ รู้วิธีจะตกแต่ง จัดวางขนมให้มีสีสันหลากหลายดูน่ารับประทาน ทำให้ขนมหวานขายดีทุกครั้งที่มีงาน กิมไล้ยังเป็นเด็กที่มีความขยันขันแข็ง ไม่เคยเกี่ยงงอน หรือเบื่องานในยามที่แม่เรียกใช้ ทั้งไม่เคยจะมีความคิดที่จะออกนอกลู่นอกทางไปไหน วันๆมีความสุขกับการได้ทำขนมขาย ได้อยู่ใกล้ๆแม่และเตาไฟ ชีวิตวัยเยาว์ที่เรียบง่ายเช่นนี้ ดำเนินมาจนถึงเธออายุ สิบแปด ปี ชีวิตภรรยานายสิบ ผู้หญิงต่างจังหวัดในยุคนั้น มักแต่งงานกันตั้งแต่อายุยังน้อย กิมไลก็เช่นเดียวกัน เธอพบรักกับจ่าสิบตำรวจกรมบุญประเสริฐ ขณะอายุได้ สิบแปด ปี และหลังจากเรียนรู้ดูใจกัน สอง ปี เธอก็ตัดสินใจออกไปเผชิญโลกเคียงข้างกับจ่าสิบตำรวจผู้นี้ แม้จะอดเป็นห่วงไม่ได้ในตัวลูกสาวที่ยังอายุน้อยนิด แต่พ่อและแม่ก็เห็นแววในความเป็นคนฉลาดรู้คิดของลูกสาว อีกทั้งกิมไลยังมีความขยันขันแข็งเป็นพื้นฐาน จึงไม่ได้ทักท้วงปล่อยให้การแต่งงานผ่านไปได้ด้วยดี เค้าลางแห่งความยากลำบากมาเริ่มปรากฏขึ้น เมื่อสามีต้องย้ายมารับราชการที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี ขณะที่กิมไลตั้งท้องลูกคนแรกได้เก้าเดือน และได้มาเช่าบ้านที่อาศัยอยู่ในตัวเมืองเพชรบุรี จ่าสิบตำรวจผู้ไม่เคยโกงกินรีดไถใคร เจ้าของเงินเดือนเพียง สี่ร้อยแปดสิบ บาท แทบไม่อาจประคองสถานการณ์ของครอบครัวที่กำลังมีสมาชิกใหม่ตามมาได้ ชีวิตช่วงนั้นสองผัวเมียจึงต้องกระเบียดกระเสียนถูๆไถๆไปวันๆ ซื้อข้าวสารน้ำปลามากินกับข้าวบ้าง มีกินบ้างไม่มีบ้างตามสภาพ ครั้งจะขอความช่วยเหลือจากทางบ้านก็ไม่ใช่วิสัยของกิมไลผู้มีความทิฐิมานะอยู่ในสายเลือด เมื่อตัดสินใจแยกครอบครัวแล้วก็ต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเองให้ได้ ถ้าเป็นภาพยนตร์เส้นทางแห่งการต่อสู้ของแม่กิมไลน่าจะเริ่มเปิดเรื่องขึ้นตรงนี้ โดยมีบ้านเช่าเล็กๆ เดือนละ สี่สิบ บาท ข้างวัดมหาธาตุวรวิหารหลังนี้เป็นฉากหลัง อาชีพอันเกิดจากกล้วยน้ำว้าเครือเดียว ณ บ้านเช่าเรือนไม้โกโรโกโส เมื่อสมาชิกใหม่เป็นลูกชายคนแรกถือกำเนิด ความเป็นอยู่ของครอบครัวก็ยิ่งขัดสนหนักขึ้น เธอจำได้ดีว่าลูกชายคนแรกนั้นมีวัยเด็กที่ยากลำบากยากแค้นเพียงไร ตอนที่ได้ลูกชายคนแรกเป็นช่วงที่ยากลำบากมาก เงินที่ซื้อนมให้ลูกก็แทบจะไม่มี ต้องเอาน้ำข้าวใส่เกลือละลายให้กิน บางทีก็ต้มข้าวกินกับซีอิ๊ว แม่กิมไลในวันนี้ช่วยย้อนความหลังให้ฟัง จนอยู่มาวันหนึ่งเพื่อนนายตำรวจของสามีแวะมาเยี่ยมที่บ้าน มีกล้วยน้ำว้าติดมือมาฝากเครือใหญ่ กิมไลจึงนำไปแขวนไว้เพื่อไม่ให้ช้ำ กะว่ารอให้สุกเหลืองเมื่อไหร่จะได้เอามากิน แต่เมื่อกล้วยสุกเข้าแล้วจริงๆ เธอกลับเกิดความคิดวูบขึ้นมาว่า ทำไมไม่เอากล้วยมาทำข้าวต้มมัด ขายหารายได้เสียเลย ว่าแล้วเธอก็รีบลงมือทำตามความคิดทันที ปรากฏว่าข้าวต้มมัดขายหมดทันทีในวันแรก กิมไลดีใจมาก วันต่อๆมา เธอรีบนำกล้วยน้ำว้าที่เหลือทำข้าวต้มมัดขายอีก จนเป็นที่ติดอกติดใจไปทั่ว จนเธอเกิดความคิดที่จะทำขนมขายเป็นเรื่องเป็นราว ไม่แปลกที่วันนี้แม่กิมไล้มักยืนยันกับใครต่อใครเสมอว่า ขนมหม้อแกงแม่กิมไล้เกิดได้เพราะกล้วยเครือเดียว ชีวิตคือการต่อสู้ ศัตรูคือยากำลัง จนแล้วไม่ต้องหนี มีแล้วไม่ต้องคุย และชีวิตแม่ค้าขนมหวานของกิมไล้ก็เริ่มต้นขึ้นหลังจากนั้น ด้วยสภาพที่สาหัสสากรรจ์เป็นอย่างยิ่ง เพราะตอนนั้นเธอมีภาระต้องดูแลตัวเล็กๆ พร้อมกันถึงสี่คน กิมไล้จะเริ่มชีวิตประจำวันด้วยการตื่นตั้งแต่เช้ามืด เตรียมจุดเตาถ่านติดไฟทำกับข้าว ทำขนม พอแดดออกเดินเร่ขายขนมไปทั่วเมือง จนย่ำเย็นก็ถึงบ้าน ทำงานบ้านทั้งหมดพร้อมๆกับการดูแลลูกๆ จนเข้านอนเรียบร้อย กว่าจะเสร็จภารกิจล้มตัวลงนอนได้ก็ดึกดื่น เป็นเช่นนี้ทุกวัน อย่าได้ถามว่านอนวันละกี่ชั่วโมง เพราะตลอดชีวิต เธอบอกว่าไม่เคยดูนาฬิกา ขนมแม้จะขายดีมีรายได้มาก แต่ค่าใช้จ่ายของครอบครัวที่เจ้าตัวเล็กต่างก็อยู่ในวัยกำลังกินกำลังโตก็สูงเป็นเงาตามตัวเช่นกัน รายได้ของกิมไล้บวกกับเงินเดือนของสามียังแทบจะไม่พอกิน เธอบอกว่ามันเป็นยุคของไข่ผ่าสี่ อันหมายถึงไข่ต้มหนึ่งใบผ่าสี่ส่วน แบ่งให้ลูกๆประทังชีวิต ปรีดาบุญประเสริฐ ลูกชายคนที่หก ผู้อยู่กับแม่กิมไล้ในปัจจุบัน ช่วยเล่าถึงชีวิตตอนนั้นว่า แม่นอนตีหนึ่งแล้วตื่นตีสี่ ตอนเด็กๆผมนี่ตกใจ เห็นแม่นอนทีหลังแล้วตื่นก่อนอย่างนี้ แล้วลูกๆทุกคนก็มีหน้าที่แตกต่างกันไป อย่างพี่กมลคนโตจะเหนื่อยที่สุดในบรรดาพี่น้อง แกจะรับผิดชอบในการจัดการเรื่องใบตองทั้งหมด ผมยังจำได้ตอนเด็กๆ พี่ชายอุ้มผมข้ามถนน มืออีกข้างหนึ่งก็ต้องหิ้วใบตองไปด้วย สมัยที่แม่ยังจนๆนั้น ผมจำได้เลยว่าแม่ก็ต้องห่อขนม เท้าก็กวยไปให้ลูก เห็นความเหนื่อยยากของแม่ ทำให้ลูกๆยิ่งไม่กล้าออกนอกลู่นอกทาง ผมคิดว่าแม่เป็นกว่าหญิงเหล็กเสียอีก คำถามถึงแม่กิมไล้อยู่ว่าเธอผ่านช่วงยากลำบากนั้นมาได้อย่างไร เพราะใจมุ่งมั่นจะอยู่ตลอดว่าชีวิตคือการต่อสู้ ศัตรูคือยากำลัง จบแล้วไม่ต้องหนี มีแล้วไม่ต้องคุย ตื่นมาทุกเช้าเขาก็บอกตัวเองว่าให้สู้ๆ แล้วมันจะมีแรง ฉันคิดอยู่อย่างเดียวต้องสู้ สู้จนกว่าฉันจะรวย อีกอย่างลูกๆแต่ละคนก็เป็นแก้วตาดวงใจของฉันทั้งนั้น เหนื่อยอย่างไรก็ต้องอดทน แต่โชคดีที่ลูกๆแต่ละคนออกมาได้ขาวฉ่อง มีคนแย่งจะเอาไปเลี้ยง ไอ้ฉันก็ไม่ค่อยจะได้เลี้ยงพวกมันสักเท่าไหร่ ตอนท้ายเธอเล่าพลางกลั้วเสียงหัวเราะอย่างมีความสุข แม่กิมไล้มีความสุขเสมอเมื่อได้พูดถึงลูกๆ เธอบอกว่าโชคดีที่มีลูก สามีที่ดี ลูกๆทุกคน ทั้งหมดเจ็ดคน เสียชีวิตไปสองคน ปัจจุบันเหลือห้าคน ผู้ชายสี่ ผู้หญิงหนึ่ง ล้วนเป็นเด็กน่ารัก เชื่อฟัง ขยันขันแข็ง เช่นเดียวกับคู่ชีวิตของเธอ เขาเป็นนายตำรวจที่ได้รับชื่นชมในเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริต ไม่มีประวัติด่างพร้อย เธอบอกว่าชีวิตคู่ของเราร่วมฝ่าฟันกันมากันอย่างเข้าอกเข้าใจ ทำมาหากิน เขาช่วยเธอทำขนมมาโดยตลอดด้วยความเต็มใจ ไม่ต้องเสียเวลาทะเลาะกันด้วยเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องเลย ขนมหวานนานาชนิด คิดค้นสูตรด้วยตนเอง เพราะพื้นฐานมีความผูกพันกับขนมหวานมาตั้งแต่เด็ก เมื่อผสมผสานกับพรสวรรค์ส่วนตัว ทำให้แม่กิมไล้สามารถทำขนมหวานได้แทบทุกชนิด ชนิดที่แค่เพียงเห็นก็รู้ได้ทันทีว่าขนมนี้จะต้องใส่ส่วนผสมอะไร ต้องใช้น้ำตาลโตนดหรือน้ำตาลทราย สิ่งต่างๆเหล่านี้เธอไม่เคยเรียนจากใคร หากใช้การฝึกฝนเรียนรู้ด้วยตนเองทั้งสิ้น แม้แต่สูตรขนมของแม่ที่เคยช่วยทำ เธอก็นำมาดัดแปลงเป็นสูตรเฉพาะตัว ยกตัวอย่างขนมหม้อแกง สูตรแต่เก่าก่อน นิยมให้ขนมหม้อแกงมีส่วนผสมที่เป็นเผือกกับแป้งค่อนข้างมาก แต่เมื่อทำเอง เธอจะลดส่วนนั้นลงไป และเพิ่มส่วนที่เป็นกะทิกับไข่แทน ทำให้กลายเป็นสูตรที่หวานมันลงตัว หรืออย่างข้าวเหนียวแก้ว เธอบอกว่านอกจากเทคนิคจะสำคัญอยู่ที่ขั้นตอนวิธีการกวนแล้ว ก่อนกวนก็ยังต้องนำข้าวเหนียวไปตากให้แห้งที่สุด เหล่านี้เป็นต้น ยุคแรกๆที่ใส่ตะกร้าหิ้วขาย กิมไล้เริ่มจากขนมที่ใช้ใบตองห่อ จำพวกขนมตาล ขนมกล้วย ขนมใส่ไส้ก่อน ต่อมาจึงค่อยขยายสู่ขนมมันสำปะหลัง ขนมหม้อแกง ขนมทองหยอด ฝอยทอง กลายเป็นสารพัดชนิด ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ขนมของเธอขายดิบขายดี จนต้องเพิ่มปริมาณมากขึ้นทุกวัน นอกจากรสชาติที่อร่อยแปลกใหม่แล้ว เธอยังยึดหลักคุณภาพและความสะอาดของวัตถุดิบเป็นหลัก เธอให้ความสำคัญเรื่องความสะอาดเป็นอย่างมาก มะพร้าวทุกลูกต้องล้างแล้วล้างอีก ไม่ให้มีกลิ่นหลงเหลือเข้าไปในเนื้อขนมเด็ดขาด คุณภาพวัตถุดิบที่ใช้ก็ต้องพิถีพิถัน สมัยนั้นมะพร้าวต้องมาจากทับสแก ตาลโตนดนั้นเพชรบุรีขึ้นชื่ออยู่แล้ว แต่ต้องคัดเฉพาะที่ดีๆ กะทิก็จะคั้นแล้วคั้นอีก แม้แต่แป้งก็ต้องเลือกใช้ยี่ห้อที่ดีที่สุด แม้ในบางช่วงที่ข้าวของขึ้นราคา เพียงถ้าเธอจะแอบลดสัดส่วนของวัตถุดิบในขนมหวาน ก็จะช่วยลดต้นทุนลงได้มาก แต่กิมไล้คนนี้ไม่เคยคิดจะทรยศลูกค้าด้วยวิธีเช่นนั้นเลยแม้แต่ครั้งเดียว หิ้วกระเดียด หาบเข็นกว่าสิบปีลำเค็ญของแม่ค้าหาบเร่ รูปแบบการขายของแม่กิมไล้เริ่มจากระบบตะกร้าด้วยการนำขนมห่อทั้งหลายใส่ตะกร้าแล้วหิ้วเดินออกเร่ขาย ผลคือขายหมดเกลี้ยงทุกวัน ต่อมาเพิ่มปริมาณและชนิดขนมมากขึ้น เธอเปลี่ยนจากตะกร้ามาเป็นกระจัด ผลคือขายดีกว่าเดิม ต่อมาเปลี่ยนอุปกรณ์เป็นหาบ วันหนึ่ง เดินหาบขายระยะทางเป็นกิโล ขึ้นลงสะพานไม้สูงๆด้วยความยากลำบาก แต่ขนมขายดีจนขายแทบไม่ทัน ไม้คานกดทับบ่าทุกวันจนกลายเป็นรอยแผลเป็น ยังเห็นรางๆเป็นที่ระลึกมาจนถึงปัจจุบัน จนเมื่อลูกๆโตพอจะช่วยงานได้ จึงได้ช่วยกันต่อรถเข็น เป็นอุปกรณ์เป็นการบรรทุกขนมออกไปขาย ลูกชายคนโตช่วยเข็นรถขนมหวานหลากสีสันสารพัดชนิดไปทั่วเมือง เข็นรถผ่านไปไหน ลูกค้าก็จะเรียกแม่กิมไล้ แม่กิมไล้ จนเป็นที่รู้จักกันไปทั่ว โดยเฉพาะเด็กๆจะติดขนมหวานของกิมไล้มาก จะรบเร้าให้บรรดาพ่อแม่ซื้อหาให้เสมอ ยิ่งขนมขายดิบขายดีเป็นที่รู้จักมากขึ้นเท่าไหร่ ความเหน็ดเหนื่อยก็เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวเท่านั้น เธอจำได้ว่าบ่อยครั้งที่เหนื่อยหนักขนาดน้ำตาไหล แต่ถึงที่สุดมันก็เป็นแค่ความเหนื่อย ไม่เคยบั่นทอนจิตใจที่มุ่งมั่นของเธอได้ อดีตแม่ค้าริมฟุตบาท ยกถาดขึ้นตึก ถึงปี สองพันสิบห้า เกิดจุดพลิกผันครั้งสำคัญ เมื่อทางจังหวัดจัดงานกาชาดประจำปี มีการประกวดขนมหม้อแกงขึ้น ปรากฏว่าขนมหม้อแกงที่กิมไล้ทำส่งประกวด คว้ารางวัลชนะเลิศ ทำให้ชื่อเสียงของแม่กิมไล้ยิ่งขจรกระจาย ส่งผลให้ขนมของเธอยิ่งขายดิบขายดีไปอีก รายได้เพิ่มขึ้น ความเป็นอยู่ก็ดีขึ้น จากบ้านเช่าราคาเดือนละ สี่สิบ บาท ขยับขยายไปอยู่ที่ใหม่ในราคาค่าเช่า แปดสิบ บาท และไม่นานเธอก็สามารถเช่าบ้านราคา สองร้อยห้าสิบ บาทได้ ซึ่งนับเป็นบ้านเช่าหลังสุดท้ายในชีวิตของเธอ หลังจากนั้นเธอก็เก็บรวบรวมจากผลพวงแห่งความเหนื่อยยากเกือบ ยี่สิบ ปี ซื้อบ้านหลังแรกให้กับครอบครัวสำเร็จ เธอใช้หน้าบ้านเป็นที่ขายขนม ยุติชีวิตแม่ค้าเร่ตั้งแต่ช่วงนั้น ถึงปี สองพันสิบแปด ขนมหม้อแกงแม่กิมไล้มาถึงจุดเปลี่ยนเป็นธุรกิจที่สำคัญ เมื่อแม่กิมไล้ตัดสินใจผ่อนซื้อตึกแถวสองคูหาในบริเวณใกล้ๆกับเขาวัง หนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของเพชรบุรี ในราคา แปดแสน บาท แม่กิมไล้ตัดสินใจครั้งนั้น เพราะเห็นว่าเป็นทำเลที่ดี หวังว่าจะใช้ฐานที่มั่นขายขนมอย่างจริงจัง นี่เป็นการสะท้อนถึงการมีสายตายาวไกลของเธอโดยแท้ เพราะในเวลานั้นเธอเป็นคนแรกที่เล็งเห็นศักยภาพของทำเลดังกล่าว ที่วันนี้กลายเป็นทำเลทองไปแล้ว แม้ขนมหวานเมืองเพชรจะมีชื่อเสียงมานาน แต่ในยุคนั้นธุรกิจการท่องเที่ยวยังไม่บูมเหมือนในยุคนี้ ขนมหวานเมืองเพชรกับการท่องเที่ยวของเมืองเพชรยังไม่สัมพันธ์อะไรกัน จนแม่กิมไล้มาเชื่อมโยงให้กลายมาเป็นเรื่องเดียวกันในเวลาต่อมา ที่ตึกแถวใกล้ๆเขาวังนี่เองที่ร้านขนมหม้อแกงแม่กิมไล้เกิดขึ้นผ่านทางการเป็นครั้งแรก จำหน่ายสินค้าประเภทขนมหวานนานาชนิด ไม่ว่าจะเป็นสาลี่ บ้าบิ่น ขนมชั้น สังขยา ข้าวเหนียวแก้ว ฝอยทอง รูปชุบ ทองหยอด แต่ที่เน้นมากเป็นพิเศษก็เห็นจะไม่พ้นขนมหม้อแกงนั่นเอง เกี่ยวกับชื่อกิจการ เธอเล่าว่าตอนแรกก็ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อร้านว่าอะไรเหมือนกัน นึกไปนึกมาเห็นลูกค้าส่วนใหญ่เรียกขานชื่อเธออยู่แล้ว อีกอย่างตอนนั้นร้านขนมในเมืองเพชรก็มีเพียงชื่อของแม่ปิ่นที่ดังอยู่เจ้าเดียว เพิ่มแม่กิมไล้มาอีกชื่อจะเป็นไรไป ปรากฏว่ากิจการของแม่กิมไล้รุดหน้า นักท่องเที่ยวแวะมาซื้อขนมเป็นจำนวนมาก มีลูกค้าเอารถมารับขนมขายต่อเป็นจำนวนมากหลายสิบถาด ทำขนมกันจนแทบจะไม่ได้หลับไม่ได้นอน เธอเองยังคงทำหน้าที่ทุกอย่าง ทั้งทำขนม ทำขายหน้าร้าน ยุคนั้นยังใช้เตาถ่าน ซึ่งต้องลุกขึ้นมาติดไฟในตอนเช้ามืดทีละสิบเตา จากวันนั้นจนวันนี้เกือบสามสิบปีแล้ว ร้านแม่กิมไล้เขาวัง กลายเป็นสำนักงานใหญ่ของร้านแม่กิมไล้ที่มีสาขาบริวารอีกถึงสี่สาขา สำรวจรางวัลแห่งชีวิต ผลผลิตแห่งความเพียร นับจากเปิดร้านที่เขาวัง ชื่อเสียงของขนมแม่กิมไล้ก็เป็นที่นิยมของผู้คนในวงกว้าง จนกระทั่งราวช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบ เป็นต้นมา ขนมของเธอก็ได้กลายเป็นหนึ่งในของดีของจังหวัดเพชรบุรีไปโดยปริยาย ใครต่อใครที่เที่ยวเมืองเพชร ต่างต้องหอบหิ้วขนมหม้อแกงแม่กิมไล้กลับไปทุกคน เป็นเหตุให้คนอื่นๆ หันมาทำขนมหวานตามอย่างเธอบ้าง จนเกิดเป็นยี่ห้อต่างๆ เรียงรายบนแผงจนถึงปัจจุบัน สำหรับแม่กิมไล้ เธอบรรลุเป้าหมายที่วางไว้อย่างงดงาม เธอได้รวยจริง สมปณิธานที่ตั้งไว้ว่าจะสู้จนกว่ารวย หลังจากเหนื่อยยากตรากตรำมาหลายสิบปี ในที่สุดเธอก็ได้มีชีวิตความเป็นอยู่ในระดับเดียวกันกับเศรษฐีเงินล้าน มีบ้านช่องใหญ่โต มีรถนับสิบสิบคัน ความมั่นคงทางการเงินอยู่ในระดับที่แบงค์ทุกเจ้าต้องวิ่งมาง้อให้เป็นลูกค้า ครั้งหนึ่งธนาคารตีคืนเช็คของเธอที่มีมูลค่าเพียง หนึ่งหมื่น บาท เธอตัดสินใจเปลี่ยนธนาคารทันที จนทางสำนักงานใหญ่ต้องส่งตัวแทนมาเกลี้ยกล่อมให้เธอกลับไปใช้บริการ แต่ก็สายเกินไป เธอถือเป็นการไม่ให้เกียรติและเธอรับไม่ได้ เพราะตลอดชีวิตที่ฝ่าฟันมาด้วยสมองและสองมือ เธอแน่ใจว่าไม่เคยเสื่อมเสียชื่อเสียงในการเงินแม้แต่ครั้งเดียว ปัจจุบันธนาคารที่เธอใช้บริการอยู่จะส่งรถมารับเงินไปเข้าบัญชีให้อย่างเรียบร้อยทุกวัน นี่คือความสำเร็จที่เห็นได้ชัดในด้านการเงิน ส่วนในครอบครัวแม้ลูกๆของเธอทุกคนมีโอกาสเล่าเรียน มีครอบครัวและวิถีชีวิตตามแต่ความพอใจของแต่ละคน โดยไม่มีการบังคับ แต่ก็ดูเหมือนว่าเขาและเธอล้วนพอใจกับการเผยแพร่กิจการทำขนมจากแม่ต่อไปแทบทุกคน เพราะร้านขายขนมหม้อแกงแม่กิมไล้ที่มีอยู่สี่สาขาล้วนดำเนินกิจการโดยลูกแม่กิมไล้ทั้งสิ้น ส่วนสาขาเขาวังที่เธอดูแลอยู่ด้วยในปัจจุบันได้ลูกชายคนที่หกมาช่วยดูแล เธอบอกว่ามีคนพยายามติดต่อซื้อกิจการของเธอเพื่อไปทำต่อในรูปแบบแฟรนไชส์จำนวนมาก แต่เธอไม่เคยคิดจะขาย แม้จะราคาดีเพียงใด ชื่อขนมหม้อแกงยี่ห้อกิมไล้เป็นมรดกเฉพาะลูกๆของฉันเท่านั้น ตอนหลังมานี้มีชื่อกิมโน่นกิมนี่สารพัด ก็อาจทำให้คนสับสนบ้าง แต่เราโชคดีอยู่อย่างท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้ช่วยจดลิขสิทธิ์ชื่อร้านให้ แล้วก็ยังได้รับเกียรติจากชาวเพชรบุรีให้ขนมหม้อแกงแม่กิมไล้เป็นของดีประจำจังหวัด ร้านอื่นคนที่นี่เขายังไม่กล้าให้ คงเป็นเพราะความดีของแม่แกด้วย คนที่นี่ชื่นชมแกมาก ทายาททุกคนที่แยกย้ายไปประกอบกิจการของตัวเอง ทุกรายล้วนไปได้ดี มีฐานะครอบครัวที่สุขสบายและได้ดีเพราะดำเนินรอยตามบุพการีโดยแท้ เวลาที่ลูกทำผิด แม่จะไม่เคยด่าต่อหน้าคนอื่น จะเรียกไปอบรมที่ห้องพระ ส่วนพ่อเป็นคนที่น่าเคารพยกย่อง ใครๆก็บอกว่าพ่อเป็นคนดี การเป็นลูกของจากร่มคนดี ทำให้ลูกๆไม่กล้าจะไปทำตัวเกเรให้เสียชื่อสกุล แม่จะสอนให้ลูกๆมีความมัธยัสถ์ อดทน มีมานะ อุตสาหะ งานทุกอย่างต้องทำให้สำเร็จอย่าปล่อยให้เป็นดินพอกหางหมู ส่วนพ่อนั้นขออย่างเดียวไม่ให้ลูกไปลักขโมยใคร แกเน้นตรงนี้มาก แล้วแม่จะเป็นคนที่ประหยัดมาก ไม่เคยกินข้าวนอกบ้านที่ไหน กับลูกๆก็จะสอนให้กินข้าวให้หมด อย่ากินทิ้งกินขว้าง ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนี้ ถ้ารู้ว่าลูกคนไหนไปกินข้าวนอกบ้าน แกจะไม่ค่อยพอใจ คือกินได้แต่อย่าพร่ำเพรื่ออะไรอย่างนี้เพราะดังเกินหน้าเกินตาเลยถูกกล่าวหากลั่นแกล้ง ไม่มีเส้นทางประสบความสำเร็จใดราบเรียบไร้อุปสรรค ร้านแม่กิมไล้ก็เช่นเดียวกัน กิจการที่แล่นฉิวถึงกับสะดุดไปพักใหญ่ราว เจ็ดถึงแปด ปี เพียงเพราะมรสุมข่าวลือ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่มีข่าวลือออกมาปล่อยทำลายชื่อเสียงของแม่กิมไล้เป็นระลอก ถูกกล่าวหาว่ารับขนมคนอื่นมาขายบ้าง ขนมรสชาติไม่ดีบ้าง ใช้วัตถุดิบเน่าเสียบ้าง สารพัดที่จะลือ ธุรกิจอาหารนั้นอ่อนไหวง่ายต่อเรื่องทำนองนี้อยู่แล้ว ทำให้ยอดขายตกวูบและตกหนักที่สุด ถึงขั้นจะโดนปิดร้าน เรื่องมีอยู่ว่าวันดีคืนดีเจ้าหน้าที่กระทรวงแห่งหนึ่งนำขนมจากที่ร้านโดยอ้างว่าจะเอาไปตรวจสอบดูว่าคุณภาพมาตรฐานที่จะจำหน่ายได้หรือไม่ แต่เกิดความผิดพลาดทางเทคนิค ผู้มารับไปในวันศุกร์แต่ตรวจสอบคือวันจันทร์ ผลตรวจสอบออกมาว่าขนมแม่กิมไล้ไม่มีคุณภาพ มีหนังสือส่งมาถึงร้านสั่งให้ปิดร้าน นำขนมไปตั้งแต่วันศุกร์แล้วตรวจวันจันทร์ ขนมหม้อแกงที่ไม่ได้แช่ตู้เย็นเอาไว้ที่ไหนจะไม่เสีย มาสืบรู้ภายหลังเป็นการสมคบคิดของผู้คนบางกลุ่มที่ต้องการสกัดเส้นทางเติบโตของแม่กิมไล้โดยทำการเป็นกระบวนการ ช่วงนั้นจึงเป็นช่วงที่ย่ำแย่ของเธอและครอบครัวมาก ถึงขั้นจะแขวนถาดเลิกทำขนมกันเลย แต่โชคดีได้ลูกๆสามีและลูกค้าที่ยังคงรักใคร่ผูกพันจำนวนหนึ่งที่ช่วยปลุกปลอบให้เธอกลับมาเข้มแข็ง เรื่องโดนกลั่นแกล้งถึงขั้นปิดร้านมาเข้าสู่ภาวะคลี่คลาย มีการร้องขอให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในทางกระทรวงดังกล่าวให้ช่วยตรวจสอบความจริง แล้วก็ได้ความจริงอันเป็นสิ่งที่ไม่ตาย หกสิบแปด ปีของแม่กิมไล้บุญประเสริฐ ครบถ้วนคุณสมบัติดีเด่นดัง สามีคู่ทุกข์ยากจากแม่กิมไล้ไปปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ทิ้งไว้เพียงชื่อเสียงให้คนรุ่นหลังกล่าวขานถึงความดีวันนี้จึงเหลือเพียงแม่กิมไล้และลูกๆชายหญิงที่ล้วนเติบโตเป็นหลักเป็นฐาน วันนี้แม้เวลาว่างมากขึ้น แต่แม่กิมไล้ก็ไม่ได้ออกจากบ้านไปไหน เธอไม่มีนิสัยชอบเที่ยวเตร็ดเตร่ ที่เที่ยวที่ทำให้เธอออกนอกบ้านได้คือวัด เธอชอบเข้าวัด ฟังพระเทศน์ ทำบุญทำทานแต่ไหนแต่ไร กับกิจการหนึ่งที่ดึงเธอออกจากบ้านได้ นั่นคือเมื่อได้รับเชิญเป็นวิทยากรพิเศษ ไปบรรยายตามที่ต่างๆ แสดงให้เห็นถึงนิสัยอบอ้อมอารี แม้จะเป็นยอดฝีมือในทางขนมหวาน แต่เธอไม่เคยหวงวิชา ใครสนใจอยากรู้ตรงไหน เธอไม่เคยปกปิด ลูกๆช่วยกันยืนยันว่ามีคนมาขอให้แม่ทำโน่นทำนี่มากมาย ตั้งแต่เล็กจนโต พวกเขาไม่เคยเห็นแม่ปกปิดในสิ่งที่รู้เลย คุณปรีดาเล่าถึงจุดนี้ ลูกๆทุกคนจะทำขนมเป็นกันหมด เวลาแม่ทำจะเรียกให้มาดูว่าต้องใส่อย่างนี้ใส่ส่วนผสมเท่านั้นเท่านี้ แต่ไม่ได้เคี่ยวเข็นว่าทุกคนต้องมาทางนี้ ใครอยากมาก็มา ผมโชคดีหน่อยว่าอยู่ใกล้แม่มาโดยตลอด อันไหนไม่รู้ก็ถาม แล้วผมก็เลือกเดินตามแม่ ถึงจะไม่ได้จบการศึกษาสูงๆ แต่ได้ทำงานที่สุขใจ ถึงไร้เกียรติก็ยอม ตอนนี้คนที่สืบทอดกิจการต่อไปก็คือลูกๆเท่านั้น ลูกๆเองก็อยากให้แม่หยุด เห็นแม่เหนื่อยมามาก แต่แกบอกว่าให้แกหยุดก็เหมือนให้แกไปเป็นอัมพาต จนถึงทุกวันนี้ถ้าใครอยากทำขนมชนิดไหนไปหาที่บ้าน แม่กิมไลก็ยังสาธิตการทำให้ดูฟรีๆอยู่เหมือนเดิม ด้วยบทบาทลีลา สำเนียงและสำนวนแบบชาวเมืองเพชรขนาดแท้ แทนตัวเองว่าฉันทุกคำ ผนวกกับความรู้และเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่สั่งสมมาอย่างยาวนาน ทำให้เป็นที่ถูกอกถูกใจของผู้ฟังเสมอ องค์ประกอบทั้งหมดทั้งปวงที่อยู่ในตัวของผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง ผ่านวันเวลาผ่านการพิสูจน์อย่างเพียงพอ จนทำให้ได้รับการนับถือจากชาวเมืองเพชรอย่างสนิทใจ ไม่ใช่แค่ขนมที่เธอทำ แต่ทั้งหมดประกอบกันเป็นผู้หญิงคนนี้คือของดีเมืองเพชรอย่างแท้จริง ทุกวันนี้ลูกๆทุกคนยึดหลักในการดำเนินชีวิตตามแบบที่แม่ยึดมา กลอนที่ว่านอนนานงานน้อย ใช้บ่อยเงินหมด มีเงินหน้าสด เงินหมดหน้าแห้ง ลูกๆจะท่องกันได้ขึ้นใจ และปฏิบัติตามนั้น เวลาตื่นเราก็ต้องตื่นตีห้าตามแม่ และตราบใดที่เรามีแรง เราก็ต้องสู้เสมอ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเป็นส่วนสำคัญของการเรียนรู้และการเติบโตไปด้วยกัน หากคุณผู้ฟังชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อให้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไป สวัสดีค่ะ